ฮัลโหลสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมมีคนขอมานานแล้วนานมากๆแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วย คลิปนี้ก็เลยกะว่าจะมาทำคลิปซะหน่อยให้ซะหน่อยนะทุกคน คนที่คอมเมนต์เข้ามามีกันเยอะเยอะเลยนะครับว่าตีบวกขึ้นบวก10เนี่ยยังไงนะครับผมว่าเพราะว่ามีน้องคนนึงคอมเมนต์มาว่าผมตีแล้วหายตลอดเลยขนาดขึ้นบวก10อปกติเนี่ยตียังหายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมวันนี้เป็นตีไอรอนแมนนะทุกคนมีคนบอกให้ผมตีไอรอนแมนบวก10เหมือนกันนะ บวก10แต่เป็นอ100แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงครับ <laughs> มันมีอันเดียวครับทุกคน stat 10K นะ stat 10,000นะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนี่ฮะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยครับนี่ครับ hit 11,000ครับแล้วก็ give attack ครับ10,000ครับดูครับทีม7,800 double 7,600ครับ special 7,900ครับส่วน defense ก็เหมือนกันกับข้างบนแหละนะครับใกล้เคียงกันนะครับ stat ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เลือดกับ SP เนี่ยไม่มีเลยนะ HP กับ SP คือไม่มีแล้วก็มี Critical บวกให้100นะเนี่ยดูจากนี้เลยก็ได้ครับทุกคนนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะตีอปกติแล้วกันนะพอเซิร์ฟนะแต่จะตีอ90ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสอนคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าใครมีใครอยากดูผมสอนตีอ90แล้วก็อ100บวกนะครับก็คอมเมนต์มานะถ้าอยากดูนะทุกคนแล้วผมทำให้คลิปนี้เซิร์ฟก่อนนะก็คือตีบวก10ไอรอนแมนธรรมดาเลยนะครับผมอันดับแรกครับผมที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือใบบวกนะครับใบบวกใช้อะไรหนึ่งเลยครับผมใช้ใบ High Up นะครับเราจะตี Attack เราก็ต้องใช้ใบ High Up Attack นะครับผม แป๊บหนึ่งผมมี High Up Attack ปะเนี่ย High Up Attack มีอยู่5ใบนะครับ2เลยก็คือใช้ใบ Unique นะครับ3ใบ Legend นะครับ4ใบ Untouched นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อเอานะครับตอนนี้ผมไม่มี สำหรับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยกลับมาเล่นใหม่นะมันคงไม่ยากนะวิธีตีบวก10อ72ยังไงไม่ให้มันหายนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่เนาะเพราะว่า มือใหม่ที่ตามช่องผมเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับหาซื้อใบบวกก่อนดูก่อนว่าร้านไหนถูกสุดนะครับร้านไหนถูกสุดเราก็ดึงร้านนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้หรอกว่า มันเกี่ยวกับดวงแหละนะครับว่าเราจะติดหรือไม่ติดนะ 3.4 เอ้ยอันนี้ถูกสุดซื้อมาก่อนแล้วกัน เผื่อไม่ติดนะเรามี untouched แค่ใบเดียวนะใบ High Up เรามีแล้วแล้วก็อันที่2คือใบ unique นะทุกคน unique อันละ150,000หาไปก่อนนะทุกคนอันนี้140,000นะเราหาไปก่อนเผื่อมีอันที่ถูกกว่านี้นะทุกคนเอ้ย 1.2 อันนี้120,000เองนะถูกสุดแล้วมั้งเนี่ยระดับ legend เราซื้อมาไว้ก่อน2ใบนะครับมันต้องใช้2ใบขั้นต่ำนะทุกคนถ้าไม่ติดก็ดูอีกที95 1.9 ได้จะถูกสุดแล้วนะทุกคนใบlegend นะครับอันนี้ต้องการขึ้นตั้งแต่บวก2ถึงบวก5นะใช้4ใบนะซื้อมาเผื่อเป็น5ใบ โอเคมาเริ่มตีครับตีตรงนี้แหละคนเยอะๆนี่แหละเอ้าตีไม่ได้เหรอ เอ้าว่าจะตีโชว์ซะหน่อยเอ้ย what the fuck ตีไม่ได้ครับทุกคนไม่เป็นไร ผมมีเซตแชมป์ครับ ผมมีเซตแชมป์ตีแชมป์เลยแล้วกันพอดีเก็บแชมป์ไม่เล่นครับทุกคนเอ้าแชมป์หายเว้ยเดี๋ยวตีแชมป์ก็ได้ทุกคนไม่เป็นไร โอ้พลาดเลยอ่ะผมยังไม่เคยเข้ามาดูเลยเนี่ยนี่ไอรอนแมนตีไม่ได้ครับทุกคนขออภัยด้วยขออภัยจริงๆครับทุกคนอันนี้ขออภัยจริง ไอรอนแมนตีไม่ได้ครับไม่เป็นไรเราตีแชมป์ก็ได้ครับโอ้โหผิดพลาดทางเทคนิคเลยเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคเลยเนี่ย โอ้โหนี่ครับอันดับแรกนะครับเราต้องใช้ใบ High Up นะครับในการขึ้นบวก1นะทุกคน โอเคบวก2เราใช้ใบ Unique นะครับ ไปต่อครับ น่ะถ้าเราตีแตกอ่ะ นี่คือสวยมากนะครับขนาดบวก2ยังแตกนะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย ขนาดขึ้นบวก2ยังลดระดับอ่ะ คือเฮี้ยมากนะครับดวงคือเฮี้ยมากตอนนี้ 92% อ่ะลด30อ่ะคือมันไม่ติดอ่ะ <laughs> คิดดูดิ ยากแค่ไหน ถามใจเธอดู โอเคไปต่อบวก4ครับทุกคน ตีขึ้นถึงบวก5เลยนะ ใบ unique เนี่ยนะครับ โอเคฉลุยครับ ขอเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันปาล์มก็หยุดอเล็กไม่ได้อะตอนนี้ปาล์มก็หยุดอเล็กไม่ได้อะบอกเลยต่อไปใช้ใบ Legend นะทุกคน ถ้าใครจะตี all attack ก็ใช้ attack นะใครตี all defense ก็เป็น all defense นะทุกคนส่วนมากเขาตี all attack กันแหละนะไม่มีใครตี all defense หรอก โอ้โหนี่คือสวยแล้ว บวก5ไปบวก7เนี่ยเราต้องใช้ Legend นะครับแล้วก็บวก7ไปบวก9เราก็ต้องใช้ Legend อีกใบหนึ่งนะครับโอ้อันนี้คือ งานหินครับทุกคน โอ้โห ถามจริงอะไรวะเนี่ยถามจริงเพื่อน M ยิ่งไม่มีอยู่จะพอไหมเนี่ยเหลือ 20M แล้วจาก31แป๊บเดียวแวบเดียวหายไป 10M ครับยังไม่ถึง10นาทีเลยหายไป 10M แล้วทุกคนโอ้โหคือขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะแนะนำให้ซื้อบวก10มาดีกว่านะถ้าใครจะซื้อมาตีเองอ่ะโอ้เห็นดูดิเห็นไหม ติดยากมากทุกคน ใครจะตีเองอ่ะผมแนะนำให้ซื้อบวก10มาดีกว่านะครับ นี่ครับได้อมาอ34แล้วบวก7แล้วก็ใช้ใบ Legend อีก1ใบในการขึ้นบวก9นะครับถ้าใครแบบคิดว่ามันติดยากเกินอ่ะถ้าใครมีตังอ่ะใช้อันทัดไปเลยนะครับอันทัดถ้าใช้อันทัดในการขึ้นบวก9เนี่ย ถ้าตีติดบวก10มันจะเป็นอ74มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นอ74มั้งนะครับเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะถ้ามันติดบวก9เราไปบวก10ได้อ่ะภายใน2ใบเนี้ยลองดูนะทุกคน เชี่ยแล้ว <laughs> เชี่ยแล้วไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้ ไม่มีงบครับเราต้องประหยัดงบครับผมถ้าใครมีงบเยอะอ่ะขึ้นบวก9ใช้อันทัดเลยก็ได้ครับทุกคนมันจะเป็นประมาณอ74อ่ะทุกคนนะประมาณนั้นแหละนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าใช้ Legend เนี่ยขึ้นบวก9ถ้าขึ้นบวก10ติดเนี่ยมันจะเป็นอ72เนาะ ติดเถอะ โอ้โห <laughs> โอ้โหท้อว่ะท้อตั้งแต่เปิดคลิปมาจะตีไอรอนแมนตั้งแต่ได้ตีอ่ะ แต่ได้ตีแชมป์เฉยไม่มีแล้วเหรอเนี่ย 1.95 เอ้ย 1.7 มี1ใบเว้ย อันนี้ 3.2 เองเหรอร้านนี้ถูกสุดแล้วเนี่ยมาสักใบเถอะมาสักทีเถอะใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย legend เนี่ย <laughs> ใบที่3แล้วนะเสียอันทัดไปแล้ว1ใบด้วย อันนี้ใบที่4ที่ผมไม่เก็บไม่ใช่นะคลังเต็มแล้วตอนเนี้ย โอเคนี่ไง ขึ้นแล้วครับผมบวก9นะครับมันจะเป็นอ50นะทุกคน ต่อไปบวก10นะบวก10มันจะเพิ่มให้22นะจาก50ก็จะเป็นอ72นั่นเองนะครับผมทุกคนตามนี้เลยมาดูกันว่าเราจะติดหรือเปล่า ขอเดินแป๊บนึงเผื่อมันเป็นสูตรตอนนี้ก็เยอะเหลือเกินคลังเต็มครับผมใครรับพวก High Legend เนี่ยใครรับพวกของ cash เนี่ยของกากๆเนี่ย ระดับ High Unique Rare Legend เนี่ย ทักมานะครับผมแชทมาได้เลยนะครับ ไปบวก10มีโอกาสติด 40% ครับ โอ้โหเสียตังค์อีกแล้ว ทำไมจะต้องมาทำงานหนัก <laughs> อ่ะใบสุดท้ายซื้อเขาเลยแล้วกัน จัดไปครับน่าจะหมดแล้วแหละถูกสุดตอนนี้น่าจะ 3.5 ป่ะถูกสุดน่าจะใช่ครับน่าจะ 3.5 อ๋อนี่ไงมี 3.4 มา ขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะเพื่อนคลิปหน้าจะได้มีกำลังใจในการทำต่อตีอ90นะคลิปหน้าใครอยากดูผมตีอ90ให้ดูก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะทุกคนกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผม โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว M จะหมดแล้ว 30M นะ 30M ก็ประมาณ240 บาทนะทุกคน 30M 240 บาท ขนาดตีบวก10อปกติเนี่ย ตีบวก10อปกติเนี่ย หมดไปแล้วกี่ M วะเนี่ยเหลือ 9M เหลือประมาณ 10M หมดไปแล้ว 20M นะครับ หมดไปแล้ว 20M ขนาดตีอ72อะเนี่ยทุกคน โอ้ยังไม่ติดเลยอ่ะหมดไปแล้ว 20M อ่ะขนาดอ72อ่ะดูดิ โอ้โห สักทีเถอะเพื่อนโอ้ขอร้อง กูจะร้องกูจะร้องกูจะร้องหมดอันทัดไปกี่ใบแล้ววะเนี่ย4ใบแล้ว4 3 12 12M โอ้ my god น่าจะเกิน12ด้วยอ่ะ13 14M อ่ะ โอ้โห ดูนะ <laughs> จาก31ล้านด้วยไม่ใช่30ล้านด้วยนะ ใช่ไหม31ล้านด้วย ตอนนี้หมดไปประมาณ 25M แล้วทุกคน 25M นะครับ 25M ในการตีบวก10อ72นะใครที่จะตีเองนะ ผมแนะนำให้ซื้อบวก10มาดีกว่าทุกคน <laughs> โอ้ คือช่วงนี้แบบ ขึ้นชื่อเลยอะ่ะผมขึ้นชื่อเลยขึ้นชื่อเรื่องไอ้มือเกลือเนี่ยแต่ก่อนมือทองในช่วงนี้มือเกลือล้วนๆเลยถามจริงเพื่อนถามจริงกดเลยละกันไม่มีการรีรอ โอ้โห โอ้โห what the fuck ใบสุดท้ายนะ M หมดแล้วนะทุกคนอ่ะมาดูคลิปนี้จะ ล้มเหลวหรือว่ายังไงกับงบ 30M ในการตีบวกอ่ะให้มันรู้ไปเลย เพื่อน อ่ะย้ายเซิร์ฟหน่อยแล้วกันไปเซิร์ฟ2อ่ะเผื่อเลข2นำโชคครับ 30M กูหายเกลี้ยง แล้วเอาตังไหนมาตีอ90มาเนี่ยเอาตังไหนมาทำคลิปอ90มาเนี่ยไอ้ 30M นี่ก็ เหลือมาจากทำคลิปนั่นนะครับผมทำคลิปซื้อแพ็คนะทุกคนซื้อแพ็คมาเปิดอะที่ได้ 30M มา1อันอะนะครับหมดเพราะคลิปนี้คลิปเดียวเลย <laughs> ไปครับ60โอเคขึ้นชื่อแล้วเนี่ยไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่อ่ะมันขึ้นชื่อก่อนนะตรงนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับผมบวก10ที่ตียังไงก็ไอเทมก็จะไม่หายไปนะครับวิธีแบบนี้นะครับเป็นวิธีหลักเลยนะครับผมเป็นวิธีหลักนะครับประหยัดงบหรือเปล่า <laughs> ถ้าใครแบบโชคดีอ่ะ ผมน่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟตั้งนานเนาะ น่าจะเป็น trick เล็กๆนะถ้าใครแบบมือทองอ่ะอาจจะไม่เปลืองขนาดนี้เหมือนผมนะ หมดทัดไปทั้งหมด5ใบปะประมาณ5ใบนะ legend ประมาณ 4-5 ใบผมจำไม่ได้ประมาณนั้น แล้วก็ unique อีก5ใบอะใบ high up 1ใบโอ้โห จุกๆครับผม5 35 4 5 20 2M 15 17M นะแล้วแบบ untouch 5ใบ 17M เยี่ยม เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลนั่นแหละครับผมทุกคนอย่างที่บอกครับใครที่คิดจะตีบวก10เองนะดูด้วยว่าตัวเองอ่ะมือทองหรือเปล่านะครับนะตัวเองมือทองหรือเปล่าถ้าตัวเองมือทองก็ตีเองได้เลยนะครับถ้าใครแบบมือเหี้ยแบบผมนะแนะนำให้ซื้อครับ นะแต่แชมป์อ่ะน่าจะหาซื้อยากครับตอนนี้ไม่ค่อยมีคนปล่อยนะแต่เห็นคนปล่อยอยู่ในกลุ่มแต่เป็นระดับ rare มั้งใช่ไหม rare หรือ legend ปะถ้าผมจำไม่ผิดไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ก็เข้าไปดูได้นะทุกคนประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีตีอปกติเลยอ72นะครับผมลืมบอกไปนะเพราะว่ามันไม่ได้ลดเนาะตอนนั้นเนาะตอนที่เรามีบวก5อยู่อะตอนที่เราจะขึ้นเราขึ้นตอนเราขึ้นบวก7ใช่ไหม สมมติผมมีบวก5อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ มีเทมบวก5อยู่พอเราขึ้นบวก7ปุ๊บบวก7ติดใช่ไหมเราใช้ใบ regen ใช่ไหมถ้าเราตีบวก7แตกอีกถ้าเราตีบวก7ไปบวก9แตกก็ต้องใช้ใบ regen อีกนั่นแหละนะครับคือ ที่ก็คือแบบถ้าเราตีด้วยใบอันไหนลดนะสมมุติเราจะขึ้นบวก10เงี้ยตอนนี้เราอยู่บวก9ใช่ไหมตอนเราตีขึ้นบวก9เราใช้ใบ regen ในการขึ้นใช่ไหมพอเรามาตีใช้ untouch ขึ้นบวก10เนี่ย แต่มันลดระดับเว้ยลดระดับก็คือเหลือบวก7เราไม่ใช่แบบว่าเรามาใช้ใบ regen อะ ในการตีขึ้นบวก9นะเราต้องใช้ untouch ในการตีขึ้นบวก9แล้วก็ขึ้นบวก10นะทุกคนแต่ถ้าว่าตอนที่เรา จะตีขึ้นบวก10อะสรุปมันไม่ติดเว้ยทุกคนไม่ติดไม่พอนะ มันล้มเหลวโดยการลดระดับมาเหลือบวก7ใช่ไหมเพราะว่าใช้ untouch ในการขึ้นบวก10อะถ้ามันล้มเหลวมันจะลด2ระดับก็คือจากบวก9เหลือบวก7นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะขึ้นบวก9ใหม่เราต้องใช้ regen ไม่ใช่นะทุกคนถ้าเราใช้ใบ regen ขึ้นบวก9ใหม่เนี่ยมันจะเหลืออประมาณ68นะครับมันจะเป็นอเน่าไปเลยอ68ค่อนข้างเน่าเลยนะครับ ถ้าเราเหลือบวก7เนี่ยถ้าเราตีขึ้นบวก10แตกแต่มันเหลือบวก7เนี่ยเราต้องใช้ไบแอนทัสในการขึ้นบวก9แล้วก็ขึ้นบวก10ประมาณนี้แหละนะครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวงงนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ แชทมาที่ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปdescription นะครับส่วนใครอยากให้ผมสอนตีอ90 หรืออ100นะครับผมคอมเมนต์มาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเก็บ M ออม M ไว้นะครับผมมาทำคลิปให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคน ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะผมก็รอติดตามครับผมสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว